ยิงยังครับผมยืนมืออยู่ยืดมืออยู่ <laughs> อ๋อ
เดี๋ยวใจเย็น จุดนอนผมวันนั้นคือตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมนอนก่อนตอนนี้ประจำจุดกันหรือยัง
ผมประจำจุดแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยว
ผม ยืนอยู่เนี่ย
คุณนาวิกก็ยิงเลยแล้วกัน
ยิงเลยนะ
ยิงเลยยิงเลยผมยืนอยู่ยืนยกมืออยู่เนี่ย
ยิงเลยยิงเลย
เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ ขอดูแรงลมก่อนนะ
ตอนที่ยิงเขานี่ลมปกติไหมเดี๋ยวผมเซตไอ้นี่ให้
Set water ให้ผมหน่อยเพราะว่าวันนั้นคือองศามันไม่ขนาดนี้
โอเค
อ่า
สภาพอากาศ
สภาพอากาศมันเกี่ยวกับสภาพอากาศด้วย
แดด โอเคเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับอ่ะตัวที่สองยืนอยู่ตรงไหนอะทำไมผมไม่เห็น
อ่าเห็นยังครับ
ไอ้ตรงนั้นอะตรงแอดอะผมเห็นแล้วเหลือแต่ตัวที่สองอะก็คือยืนอยู่ข้างบ้าน
ตัวที่สองต้อง
ได้ยืนอยู่ข้างบ้านไหม
เขาอยู่ข้างล่างอ่ะคุณต้องเลื่อนเป้าลงไปหน่อย
ไม่หรอกคือเขาถอดเสื้อส้มเหรอ
ไม่เขายังอยู่
ผมใส่เสื้อส้มอยู่
โอเคเดี๋ยวผมยิงตัวข้างบนก่อน
โอเคผมยืนแค่
โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะยืนโอ้ยไอ้เหี้ยเข้า
แม่นไหม
เจ็ดเค
หัว
แม่นไหม
เหี้ย
ไอ้สัตว์เข้าหัว
หัวกูระเบิดไปเลย
แม่นไหม
กระจุยกระจุยกระจุย
เจ็ดเค
<laughs>
ไอ้เหี้ย ต่อไปผมอะเห็นยัง
เดี๋ยวขอจัดการผีก่อน
เดี๋ยวชั่วโมงผมจะหมดแล้วเนี่ยผมจะกดเติมมัน เดี๋ยวเผื่อมันคอมตัด
ขอสักห้าตัวติดไว้
ได้ได้ไม่มีปัญหา
ได้ได้
เอาตัวบนก่อนเหรอ
จริงเรื่องพวกนี้มันเป็นแค่เรื่องแบบคนรู้กับไม่รู้แค่นั้นเอง
อืม
มันไม่ได้อะไรเลยแค่รู้กับไม่รู้แค่นั้นเอง
เฮ้ยผมขอยิงบ้างได้ไหมอะ
โอ้โฮ Attacker
เดี๋ยวตัวที่สองนี่มันมีป่าบังนิดนึงนะต้องใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่าตัวที่สองกว่าผมจะยิงได้เขายืนนิ่งอ่ะ บอ
<laughs> จัดอุ้ยเหี้ยเกือบโดน ทีนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเป้าไม่นิ่ง เอากั้นหายใจสิลูก
มันเวอร์ขนาดนั้นเหรอวะถ้าเกิดตัวนิ่งๆอะยิงง่ายนะถ้าเกิดวิ่งวิ่งอยู่อะเออ ไม่โดน
เดี๋ยวสักครู่สักครู่
โอ้ยเหี้ยหัวกูไม่เหลือเลย
position ไม่มันไม่ดี ผมว่ามันไม่ใช่จุดเดิมที่เขายืนอ่ะ
โดนเหรอเมื่อกี้
ต้องกระเถิบขึ้นมาอีกหน่อยไหม
ไม่นะอยู่ตรงนั้นแหละผมยิงต่อ อ่ะหัวระเบิดไหม
อ่ะโอเค หัวไม่ระเบิดครับ นี่โดนตัว
ตัวที่สอง
จะให้ผมย้ายตำแหน่งไหม
แล้วแต่ครับตามใจชอบ
ไม่ต้องโฟกัสหัวไม่ต้องโฟกัสหัวมากก็ได้
ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม
ไหนเห็น
ผมขอยืนหลัง
เอา
เห็นได้ได้ได้
หินหน่อย
โฟกัสโฟกัสเหมือนตอนที่ยิงเขาอะไม่ต้องโฟกัสหัวมากก็ได้
อ่า
ได้ได้
เออ
ไม่งั้นก็จะเขา อยากรู้
เออ
สักครู่นะใจ
ก็นั่นแหละ พอเสร็จแล้วแอดรู้แล้วแอดก็ไปบอกเขาก็ได้
เพราะว่า
จะเอาแบบทะลุหอด้วยไหม
แอด เอาแบบไหนก็ได้
ไปยิงตรงนั้นให้ดูดิ
เพราะว่าแอดเห็น
B4 ที่เราเคยยิงอะ
แอดเห็น kill feed แล้วแอดก็หนาวหนาวอุ้ยโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อกี้ผมกะพลาดไปนิดนึงองศาเปลี่ยน
ดึงผมมาหน่อยครับดึงผมมาหน่อยแอด
แป๊บหนึ่งนะ
ผมอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย fame point ก็ไม่ค่อยจะมี ผมอยู่ B0 ครับแอดดึงผมมาหน่อย
จัดการผีอยู่
เฮียหัวกระจุยเลย
อ่ะหัวระเบิดเหมือนกันเหรอเมื่อกี้
ระเบิดดิ
อ๋อ
รอบแรกก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน
นัด
โดนเหรอ
โดนครับโดนแต่ไม่เลือดไม่ลด
ปกติ ปกติเมื่อกี้เขาไม่ได้อยู่จุดนั้นไงถ้าอยู่จุดเดิมอะคือผมต้องกดสโคปลงนิดนึงนะ
เออเออผมอยาก
ไม่ต้องคิดอะไรหรอกถ้าแค่โดนก็แปลว่าทฤษฎีถูกต้องแล้ว
ลองอยากลอง โดนโดน
ขอโหลดแม็กแป๊บนึง
เออถ้าโดนคือทฤษฎีถูกต้องเว้ย
จอแอดนี่แดงเถือกเลย
เออ
ผมยังเคยยิงโดนเลย1,000 บาทอะครั้งเดียวนะ
อันนี้ระยะเท่าไหร่อันนี้ระยะ
ตอนนั้น
ถ้าตามผมนะมันจะขึ้นอยู่ประมาณ900แต่ผมอ่ะ คิดว่ามัน1,000
แอดขอ1,000เลยได้ไหม
ก็เนี่ย1,100เลยครับ1,100เลย
อ๋อที่แอดยืนนี่1,100เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่แอดนอน
ไอตัวนิ่งนี่ขอก่อนแล้วกัน
อุ้ยเฮีย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ให้กูคุยก่อนเลยเหรอ
กูยัง
ขอแบบยิงย้ำๆมีกระสุนเมื่อ
เฮ้ย
อ่า
ไหร่ผมยิงได้เมื่อนั้นอ่ะ
อ่าอ่า
เอาไปไกลได้ไหมเอาไกลๆกว่านี้
อืม
อ่า
หน่อยทำไปไกลนี้หน่อยอยากดูเป็นผ่านตาผมไม่ได้ดูพี่มานานแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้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 จัดให้หมดจัดให้หมด
ดึงให้ผมหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เออ
แอดมินตายอยู่แอดมินตาย
แอดก็แดกแตกแตกอยู่เหมือนกัน
แอดแอดพอเรายิงเสร็จแล้วอะ เอา fame point คืนผมด้วย
<laughs>
เฮีย ตัด
kill feed ละนาวครับ1,000 เมตร1,026
อืม
เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าเท่าไหร่
แต่ต้องบอกก่อนว่าเดิมทีอะไอ เบียร์มันเป็นคนเล่นสไนมาตั้งแต่ต้นกับตี้ใหญ่ของไอแอดมันก็เลยแบบ
แต่ระยะ แต่
มันก็นิดนึงอ่ะเพราะฝึกกันมาเรียกว่าช่ำพอสมควรอ่ะ
ผมผม
ไม่ว่าเรา test กันมาหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลมเรื่องทิศเรื่องกระสุน
แต่แบบ
ย้อยยกเลยขีดเท่าไหร่ยังไง
นี่ แอดก็ว่าแอดก็ยิงพันมาเยอะนะแต่แบบไอ้เฮ้ยสองนัดตัวตัวละนัดนี่แม่งก็เป็นไปไม่ค่อยได้เท่าไหร่วะ
เอาสองคนซ้อนที่สองคนซ้อนได้ไหมเดี๋ยวเรา
อันนี้มองเห็นไหมมองเห็นไหม
มองเห็นมองเห็น
แอด
ยืนเรียงกันได้ไหม
แอดแอด
ยืนเรียงกันได้ไหม
ยืนเรียงกันได้ไหม <laughs> เอาแบบว่า
เย็ดเคหมีมาว่ะถ้าไม่ใช่หมู
มึงเอาสนุกแล้วเนี่ยมึงเอาสนุกแล้วรู้ <chuckles> ดูทรง <chuckles> มึงเอาสนุกแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยเออเออเดี๋ยวผม
เอาเรียงกัน ขยับขยับ
เอา
อีกคนนึงขยับหัวนิดนึงข้างหลังอ่ะ ข้างหลังขยับหัวนิดนึง
อย่างเงี้ย
ข้างหลังครับแอดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แอด
ข้างหลัง เออนะงั้นก็ได้อย่างงั้นก็ได้อย่างงั้นก็ได้
อ่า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 ไหนลองที่ผมยกมือ
สองตัวติด
อุ้ย
เอ้าแตกตัวหลัง
อุ้ยเฉียวแตกตัวหลังเฉียวหูซ้ายไป
เอ้า
เสียงดังอุ้ย <chuckles> เสียงดังอุ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงสโคปไม่นิ่ง
ขนาดที่เดียวกันยังโดนเลยเมื่อก่อนนะใครอะไอปอนนะ
<chuckles> หัวระเบิด
วิ่ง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 อยู่
แย่ถามนะใครอะใครอะไม่ตอบเว้ยไม่ตอบผมยิงนะ
ใครอะ
เงียบไว้เงียบ บึ้มเหี้ยหัว
อยากลองอยากลองของ
แม่งโวยวายโอ้ยเหี้ยผมไม่ลองกับพี่ได้สัตว์เออ แม่งเอ้ยนัดเดียวหัวแตกเลย
พี่เบียร์ พี่เบียร์ก็สอนผมนะตอนที่ผมยิงใหม่ๆอะ
อ่า
อืม
ดึงดึงผมมาด้วยครับแอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ก็ไออลิสอะลูกศิษย์ไอ เนี่ยแหละไออลิสอะก็ลูกศิษย์มัน
อืม
พันเท่าไหร่เมื่อกี้ขึ้นพันเท่าไหร่
จริงๆอะที่เรามีสไน
พันเท่าไหร่ผมยิงไกลกว่าเดิมไหมเนี่ย
หลายคน
จะเอาให้สุด
สี่ตัว
airport เลยไหม สุดรั้วเลยไหมนอกรั้วเลยนะ
เออลองดู
นอกรั้วเลย นอกรั้วแล้วไม่รู้จะเห็นตัวป่ะ
ดึง ดึง ดึงดึงดึงผมด้วยนะ
ได้ได้
ที่เดิมป่ะเรียงตัวเลยก็ได้นะ
เอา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 
ตอนนี้ผมวัดได้ที่เดิมอ่ะก็คือ1,024นะ แต่กระสุน
เออตรงนี้เห็นไหม
สักครู่ผม
ผมเคยเห็นฝรั่งยิงได้นะ1,300อะเมื่อก่อนอะมันนานมากแล้วแต่ก่อนมันมองได้ไกลอยู่
ก็
เออแต่ก่อนมองได้เดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนไอเบียร์กด 1,400 1,500โดนส่ง
มัน 1,050
develop อะ
ตรงนี้มองเห็นไหม
จะเหลืออะไร
เดี๋ยวสักครู่มันไม่ spawn
เห็นไหม
สักครู่
เดี๋ยวเดินเข้าไปที่เก่าอ่ะ อันนี้ที่เก่ามองเห็นใช่ไหม
เห็น
เดี๋ยวจะถอยไว้เลยนะ
อ่า ถอยไปอีกถอยไปอีกถอยขึ้นไปถอยขึ้นไปขึ้นไปครับเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายให้ผมยิงนะ
หายแล้วบอกนะ
อ่า
<chuckles> โยนให้ฉลามแดกหมดเรื่องหมดราว
ไม่ต้องโยนไม่ต้องโยน
หายแล้วบอกตัวหายยัง
<laughs>
ยังไม่หายใช่ไหม
ยัง ยัง ต้องขึ้นทางซ้ายขึ้นทางซ้ายขึ้นทางซ้ายนี่
โอเคขึ้น
ซ้ายตรงหลังบ้านนี่ตรงบ้านเนี่ย เห็น
ได้ไหม
เห็นหายหายหายเมื่อกี้ใครหายหมดเลย
เห็นไหม อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยเห็นยัง
หายหาย หายหมดเลย
เนี่ยเห็นไหม
มันก็ต้องประมาณนี้แหละ
อ่ะ
อ่ะเห็นนะ
ไปอยู่ที่เดิมกันดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นน่ะหายหมดเลย
เห็นไหม
ต้องประมาณนั้นประมาณนั้นยืนเรียงกันหน่อย
โอเค
ยืนเรียงกันหน่อยติดติดกันเลยนะ
นี่
อ่ะ
จอนถอยมาข้างหลังนี่ มาตรงผมนี่มาตรงผม
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
มามาสอนสองตัวแล้วอ่ะ
ซ้อนสองตัวซ้อนสองตัว ยังไม่ซ้อนดีอ่ะ ยิงเลยนะ
เอาแถบซ้ายแถบขวาบอกผมก็ได้ครับเอ้า
เอ้ยไปหนึ่ง
ผมก็โดน
ไปหนึ่ง
วูบเรียกว่าวูบ
ไม่
fame point
สอง
ผมยังไม่วูบ
ตกหนึ่ง
ผมยังไม่วูบเออผมวูบไปแล้วอ่ะ
<laughs> ผมมาวูบไปแล้วแอดยังไม่วูบ
เอาวูบ วูบ
ไปอีกหนึ่ง ไป
อืมเด็ดเท่หัวเหอกระจายหมดแล้วมั้งเนี่ย
อ่ะพอหรือยังหรือต่อไปไปทะลุกำแพงดีกว่า
มีตรงไหน
ระยะ600 เมตรเอาตรง airport นี้ก็ได้สร้างเลย tower
ก็ไอ้นี่ไงเบียร์ไอ้ตรงไอ้ สนามยิงปืนอ่ะ
สนามยิงปืน
เออ
เอ้ย
ลักษณะยิงปืนนะง่ายกว่าเดิมอีก
เห็นนะ
ถ้าสนามยิงปืนผมบอกเลยนะไอ้แท่นวัดระยะนี่ผมยิงทะลุหมดนะ
ใช่
เดี๋ยวแอดจะตั้งหอนะ
เออสร้างหอเลยดีกว่า
อ่าได้
ตั้งหอ
เป๊ะเลย
ตั้งสามแล้วก็
เดี๋ยวผมไปยืนเดี๋ยว ผมไปยืนดูเลยว่าเข้ารูเปล่า <laughs> อยากเป็นคนให้คะแนน
ไม่เป็นไรจังวะ
ยกธงแดงเนี่ย พันครับ
แหลกแหลกแหลก
ยิงอยู่ยกธงแดงอ่ะไอ้ม้าคอมตัดไปแล้วกูว่า
1,070เย็ดเค top kill ขึ้นแล้วกูว่าเนี่ย
จะตั้งหอสามแล้วก็ขึ้นไปยืนข้างบน
โอเคเดี๋ยวแอดดึงผมด้วยเนาะแล้วก็ให้ที่ซ่อมปืนด้วย
เดี๋ยว ดึงไปไหน
ดึงไปที่ไหนอะที่แอดที่บอกจะซ้อมใหม่
เนี่ยที่เดิมนี่แหละแต่แค่จะตั้งหอเฉย
ไม่แอดเขาหมายถึงที่เดิมแต่เขาจะสร้างหอให้ยิงเออ
ได้ได้ได้
ๆสร้างหอจริงหอสามไงจะได้รู้ว่า
แล้ว ขอลูกกระสุนด้วยนะ
ได้แอดวาร์ปไป
กระสุนเกลี้ยงเลยวะ
เอ้ยผมหลุดว่ะแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมใหม่
เชิญรับชมแบบไม่มีตัดทอน
ตัดทอนคือเหี้ยอะไรตัดต่อ
อ่า ให้มันเหมือนหมูสับหน่อย
โอ้ยตายแล้วมึง
อ่ะแบบนี้เป็นไง
เดี๋ยวสักครู่สักครู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวว้าไปหาก่อนไปอัพสุดไหม
อะไรเข้าวันนี้ข้อความคุณโดนยิงระยะไกลที่สุดอ๋อไม่ใช่
ไม่คือถ้าเขาสงสัยก็อย่างเงี้ยแหละอัดให้เขาดูไปเลย
อืม
มันเป็นแค่เรื่องของแบบ รู้กับไม่รู้เฉยๆเออมันเป็นทริคเฉยๆมันไม่ใช่แบบ
เบสิก ใช่
ถ้าเขารู้ว่ามันเขาก็ยิงได้มันไม่ได้ว่าขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่าเราอะเล่นมานานเราก็เก็บประสบการณ์เราวิเคราะห์เรานู่นนี่มาหมดแล้วไง
แอดให้กระสุนไปแล้ว
เราก็เลยยิงได้
โอเค
ที่กี่พันชั่วโมงเนี่ยผมเล่นได้ประมาณน่าจะรวมๆประมาณ4-5,000 5,000ขั้นเลยนะ
จอนเข้ายัง
ผมกำลังเข้าครับแป๊บนึง
เดี๋ยวให้อยู่ชั้นสอง แอดจะขึ้นไปยืนชั้นสาม
ผมก็ยิงได้นะ700-800ได้อยู่แต่เริ่มกลับไป900ก็ต้องใช้ ไอ้นี่หน่อยใช้สมาธิหน่อยต้องกลับมาฝึกใหม่เพราะว่าไม่ได้ยิงนานวันนั้นก็ยิงได้800อยู่
โอ้ยไอเบียร์ขึ้นพันนี่แทบจะเอาตาติดจอ
ใช่ พูดถูก
ก็มึงบอกกูเองกูจำได้
อ่าขึ้นหอยัง
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอจอนแป๊บนึง
ไอ้ข้างข้างหอนี่ใครวะ
แอดเองใจเย็นนะ
ใส่ก่อนเลยแล้วกัน
นี่ไง
พัน
AK ก็ยิงมาแล้วนะตอนนั้นอะเท่าไหร่ว่า900ใช่เหรอที่เบียร์ยิงอะ
บ้า
ตอนนั้นที่ไปเล่น จำได้ป่ะที่ว่าไปยิงเขาอะแล้วเขาก็สวนกลับมา อียยังฮาเลย
เหี้ยแอดเกิดไม่ได้ว่ะต้องรอ10 วิตายถี่จัด
<laughs>
คือกูไม่ได้ระเบิดหัวตัวเองอะทำไมอะ หาย
อ๋อ
พี่บอสตอน นั้น
fame point แอดลบอะ
จะ จำได้ป่ะที่ว่าไปยิงเซิร์ฟจีนจนเขาหนีออกหมดอะที่ว่ายิง ที่ว่าไปวันแรก
ดู kill feed ก่อนแป๊บนึง
จำได้
มีเขาจ้างไปด้วยนะ จ้างไปคุ้มกันบ้านนะจำได้เลย
โอเค
ตีอะโคตรฮา
จ้างกันเลยทีเดียว
จริงแอดตอนนั้นผมไปเล่นอะเขาจ้างให้ไปคุ้มกันบ้าน
ใช่เขาจ้างให้ไปกัน
โอเค
เหมือนอารมณ์แบบว่าเขาน่าจะ stream ด้วยแล้วมั้ง
ไม่ตอนนั้นตีเขาคนน้อย
มันมีส่วน
อ๋อ
ไง
เกี่ยวนะ
เออ
มีส่วนเกี่ยวนะเพราะว่าไอ้ ถ้าปืนไม่มันต่ำกว่า74อ่ะมันจะเริ่มยิงเบี้ยวแล้วนะ
เอาที่ซ่อมไหมอ่ะ
เอาครับ ต้องเอาแล้วล่ะ
เออจอนมายัง
เสียงมาแล้วครับแต่ตัวยังไม่มา
เดี๋ยวขอวาร์ปจอนแล้วกัน
เดี๋ยวแอดไปลงคลิปที่ไหนครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูด้วย
เออ เออจริงๆนาวิทลงที่ไหนหรือจะไม่ลงหรือจะ แค่ stream ให้แอดดูก็ได้เดี๋ยว อัดตามทีหลังก็ได้
ถ้าผมอัปโหลดอะอาจจะนานเพราะว่าต้องเร่งๆกันหน่อยเพราะคลิปมันยาวนาน
อ๋อเน็ตมือถือใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่เน็ตมือถือ
กด random นะครับเดี๋ยวพอฟื้นขึ้นมาก็ดึงผมด้วยนะครับ
โอเค
ขอ fame point ผมคืนด้วยนะครับ
ได้ เดี๋ยวให้ค่าเสียเวลาไป300อันเก่าไปเท่าไหร่
ทำไมอ่ะทำไมมัน มีปัญหาอะไรบ้างอ่ะ
เฮ้ย ใจเย็นนะเจ้นะ test ไงแอดอยากรู้เอ้ย ทนายกี่พันชั่วโมงก็อยากลอง
แอดดึงผมหน่อยผมไปเกิดไหนไม่รู้เนี่ย
โอเค เดี๋ยวผม add ไปหาไอ้ warp ไปหา
ได้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแอดเขาก็อยากรู้เขาก็เลยนิดนึงก็เลยมาลองแล้วให้แอดดูเลยหมดเรื่อง
เออคำบอกเล่ามันจะไปสู้โดนยิงเองได้ไงวะ
มาเป็นมาเป็นเป้า
แอดเขาเลยอาสามาเป็นเป้า
มาเป็นเป้าด้วยมา มาว่างๆอ่ะ
เจเจสนใจตัวแตกมั้ย
เจ๊สนใจไปเป็นเป้าอีก
ไอ้เจ๊
เออ
คนไหม
เออรอแอดมินแล้ว
นอนดีกว่า
หมั่นไส้แอดมินนะครับเป็นการส่วนตัว
โหสัตว์
ป่าผีสนุกไปอีก
มาผมมาแล้วครับ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
หนึ่งนะ
ให้เลือกยิงชั้นไหนได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออยืน
มาผมชั้นสามเอง
ใจเย็นใจเย็นแอดมิน
ตอนกด warp ไงตอนกด warp มันคลิกซ้ายอ่ะมันก็เลยออกมันต่อย
มาอ่ะสมมติครับผมกำลังยืนดูครับ
อยู่ไหนวะชั้นสามอ่ะเดี๋ยวผมอยู่
919 องศา
ไหนพี่ต้องปีนไปไหนวะเนี่ย
19องศาลมเซาอีท
เดี๋ยวผมอยู่ชั้น นั่งด้วยอ่ะนั่งเห็นไหม
นั่งเดี๋ยวต้องโผล่ให้ผมเห็นก่อนอ่ะคืออยู่ส่วนไหนอ่ะ
เนี่ยมันจะมีรูเนี่ยนะ
ชั้นสองอ๋อเห็นแล้ว
มันจะมีรูอยู่นิดนึง
จะ
เห็นไหม
หลบอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมนั่งใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
โอเค ไอตัวแรกก่อนเลยยืนข้างบนสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองนะเทสหนึ่งสอง
บึ้มไหม อุ้ยไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เชียว
เมื่อกี้เมาส์มันขยับไปไม่ทัน1,015ลมมีเดียมแล้วครับปรับหน่อย
อ๋อเพราะว่ากระสุนมันตกที่ไหนวะ
ลมมีเดียมแล้ว ใช่ใช่
สวบ
โอเค
โอเคลมโลแล้ว
สวบไหม
อ่ะแตก
อุ้ยเอาไอ้เหี้ย
ร้องอุ๊ย <chuckles> ร้องอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เอาจริงๆนะผมมาอยู่ตีเดียวกับเขานี่ผมวิ่งวิ่งอยู่ผมก็โดนยิงผมนี่ผมก็งงกันนะ
โอเค ตัวสอง
ผมก็งงอ้าวเหี้ยกูมาจากไหนมาจากไหนวะ
กู
ตัวสองนั่งนั่งนะนั่งใช่ไหมครับ
ถึงบอกไง ว่าเราอะโชคดีแล้วที่ไม่ได้อยู่
นั่งอยู่
อ่าขอ test นัดแรกก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะ
คุณตี้กับมันงั้นเหนื่อย
อ่า
ไอ้เหี้ยลูกกระสุนปริศนา
ไอหอสามยิงทะลุวะ น่าจะทะลุนะ
เมื่อก่อนนะ
หอทะลุ
ไม่มีเสียงด้วยใช่ไหมลูกไม่
อ่ะตาย
โอ้ย
ได้ยินเสียงเลยใช่ไหมว่ามาจากไหน
นี่ไง
ไม่รู้เลย
อ่า
เรียบร้อยเสียงดังชึบ
หัวระเบิดเลยใช่ไหม
เก่ง แล้วบึบ
โอเคติดคูลดาว24 วิ
โอเค จบหรือยังครับ หรือว่า
มีใครอยากลองไหม
มีใครอยากลองอีกไหม
เอา เอาพวกเขามาดูก็ได้
ไม่เป็นไร ก็น่าจะชัดเจนแล้วล่ะประมาณนี้
อ่า
มันก็เป็นเรื่องของแค่แบบรู้กับไม่รู้เองไงมันไม่ได้
เพราะว่า
UID ที่ผมเอามาผูกอ่ะคือไม่ใช่
มีอะไรมากหรอก
UID ผมไง
อ๋อ
ผมเอา UID อื่นมาผูก
ทำไมต้องทำอย่างนั้น
สุ่มๆไปไม่อยากให้ได้ stream ตัวเองครับ
ไปดูอะเขายิงอาม่า
อืม
สองสามพันอะ <laughs> แต่ระยะประชิดอะ รับรองได้ เขาก็สู้ไม่ได้หรอก
อ่า มีใครอยากจะลองต่ออีกไหมแอดมิน warp ได้เลยนะตอนตายก็ warp ได้นะครับ warp ปุ๊บมันจะเกิดให้เลย
เออ
ต้องบอกว่าไอเบียร์มันเล่นเป็นแต่ snipe แอดมันเล่นทุกเกมมันเล่น snipe
เฮ้ยอย่าไปเผยไต
มันเขาไม่เล่น
ลอง
อย่างนั้นดิ
เอ็ม
แอดลองได้เลยให้มันใช้ปืนกลแอดใช้ปืนพกกันยังไงแอดก็ชนะ
เขายิงไม่ได้ระยะใกล้อะ
แต่ถ้า snipe จะได้
แต่ในอะเกมไหนก็ได้อะ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
Born to be
ไอ
โอเค
ระยะ 30เมตร
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวแอดไปเคลียร์ผู้เล่นอีกตี้ก่อนต้องไปเคลียร์บ้าน
โอเคขออนุญาต
โอเค
แอด แอดแอดแอด
ปิดคลิป ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
ดึงผมกลับด้วย ขอ fame point ด้วยแอด
โอเคโอเค
ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
ได้